ศรรามโต้ไม่ได้โกง พร้อมคืนเงิน 900,000 บาท รับเคยทำธุรกิจหน้ากาก แต่ยุติเพราะไม่อยากทำผิดกฎหมาย
ก็ไม่มีอะไรเลยครับ แต่ละวันก็ ทำตามประชาชนทุกคนก็ นำข่าวสารดีๆมาบอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคืนค่าไฟ นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนที่เราจะได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาท ก็ฟังข่าวจาก สำนักข่าวต่างๆ แล้วก็กลั่นกรองมาอย่างดี แล้วก็มาให้กำลังใจแฟนๆทุกๆคน ที่กำลังชมอยู่ นะฮะ
พระเอกศรรามไลฟ์สดปกป้องภรรยา ยันไม่ได้โกงเงินสาว ประกาศพร้อมคืนเงินมัดจำหน้ากาก 900,000 ให้ แต่โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ ยอมรับคิดทำธุรกิจขายแมสจริง แต่พอรัฐบาลสั่งเป็นสินค้าควบคุมก็เลิกทันที จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำนางสาวพรนามสมมุติอายุ 35 ปี เจ้าของสหคลินิกแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทนพพรศรีสุชาติ รองผู้กำกับการสอบสวนสน.หัวหมาก ให้ดำเนินคดีภรรยาอดีตพระเอกดังรายหนึ่ง หลังหลอกขายหน้ากากอนามัย ทำให้สูญเสียเงินค่าสั่งซื้อเฉียดหลักล้านบาท ล่าสุดหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ตอบโต้กรณีที่ติ๊กภรรยาถูกแจ้งความว่าหลอกขายหน้ากากอนามัยเป็นเงินเกือบ1ล้านบาทว่าความจริงตนและภรรยาเตรียมจะทำธุรกิจเรื่องหน้ากาก แต่หลังจากที่ทางการประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม จึงตัดสินใจไม่ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ผมและภรรยายอมเสียเงินมัดจำและเงินที่สั่งของไปล่วงหน้ายอมเสียไปเลยภรรยาพยายามติดต่อผู้เสียหาย พยายามโทรหาคุณฐานิถา เพื่อคืนเงินมัดจำ 900,000 บาทให้ แต่ไม่รับโทรศัพท์ ศรรามกล่าวว่าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่ 13 มีนาคม พร้อมชำระ 900,000 บาท วันนี้ภรรยาประสานไปที่พันตำรวจโทประยูรทองนุ่นที่สน.หัวหมาก ให้ตำรวจช่วยประสานคุณฐานิถาให้มารับแคชเชียร์เช็คคืน แต่กลับมีทนายอีกคนมาไลฟ์แจ้งความจับออกชื่อผมชัดเจน พระเอกคนดังกล่าวว่าเราไม่ต้องการทำธุรกิจผิดกฎหมาย ตอนแรกจะขายจริง แต่พอรัฐบาลสั่งเป็นสินค้าขายควบคุม ก็ตัดสินใจไม่ขายแล้ว ขอให้คุณฐานิถามารับเงินคืนด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ